ทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้เล่า นี่ครู ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ไปได้อะหนูไม่เคยพูดอะไรแบบนั้นนะ แต่ทำไมทุกคนถึงคิดว่าหนูเป็นแบบนั้นไปได้เล่า หนูโดนใส่ร้ายอะ หนูไม่ใช่คนขี้เกียจซะหน่อยอะ
เออ นี่ไม่ได้เมาใช่ไหมเนี่ย โมโมอิ หนูไม่ได้ดื่มมาใช่ไหม
ถึงหนูจะหัวร้อน Gaming ไปบ้างแต่หนูไม่ใช่พวกขี้เกียจนะ
ครูรู้ โมโมอิไม่ได้เป็นคนแบบนั้น ครูมั่นใจเลย
ครู
เออ
มีแต่ครูเท่านั้นแหละที่เชื่อใจหนู
โอ้โอ้ไม่ร้องนะโมโมอิ ทุกคนเองก็อย่ารังแกโมโมอิกันมากนะ